เกิดมาอาภัพรัก เกิดมาเจอคู่ไม่ดี ต้องมาที่นี่เลยจ้ะ เดี๋ยวเทพบัวทองอย่างข้าจะประทานพรให้ทุกผู้ทุกแนว ไม่ว่าจะเป็นสายเปย์ sugar daddy หรือไทหมาเด็กได้หมด แต่มีข้อแม้ว่า ของบูชาต้องถึง
ถ้าของไหว้ถึง ฉันก็ทำได้เหมือนกัน เจ้าแม่บัวเงินอย่างฉันสี่ของจริง จะขอเรื่องไหนได้หมด ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรัก แต่ที่เด็ดคือเรื่องความรัก ไม่ต้องดูไพ่ไม่ต้องดูลายมือ ก็หาเนื้อคู่ได้ง่าย เพียงแค่ ถวายของไหว้ที่ถูกใจ
เทพบัวทองเจ้าคะ ลูกช้างมีเรื่องให้ช่วยเจ้าค่ะ
ทานโทษนะจ๊ะ พอดีว่ามีคนมาขอพรฉันแล้ว ขอไปทำหน้าที่ก่อนนะ อ่ะมีอะไรให้แม่ช่วย บอกมาสิ
หนูอยากได้คนนี้ค่ะท่านเทพ ชื่อพงศักดิ์ศรีสะอาด ชื่อเล่นชื่ออาม อายุ 25 สูง 180 น้ำหนัก 73 เป็นลูกคนเดียว เฮ้ย เหนื่อย
ก็สมควรแหละ แม่นึกว่าหนูหายใจทางเหงือก
นี่คือคนที่หนูอยากได้เป็นแฟนมากๆเลยค่ะท่านเทพ ท่านเทพช่วยหนูหน่อยเถอะนะคะ
ก็ไม่เกินความสามารถ ว่าแต่มีอะไรมาถวายล่ะ
หนูก็คิดไม่ออกว่าจะเอาอะไรมาถวายอะค่ะ ก็เลยซื้อมาหมดนี่เลย
งานสบายของถวายแน่นแบบเนี้ย แม่ชอบ
เจ้าแม่บัวเงินเจ้าค่ะ หนูมีเรื่องมาขอเจ้าค่ะ
ฉันก็มีคนมาขอเหมือนกันนั่นแหละ มาลูกมา มีอะไรจะขอแม่
เจ้าแม่คะ หนูชอบผู้ชายคนหนึ่งเจ้าค่ะ เขาชื่ออาร์ม เราทำงานที่เดียวกัน หนูชอบเขาตั้งแต่เขามาทำงานตั้งแต่วันแรก แต่หนูไม่รู้จะทำยังไงดีอะเจ้าค่ะ หนูพยายามจะเอาตัวเองไปอยู่ใกล้ๆเขาแล้วนะคะ แต่เขาไม่มองหนูเลยอะเรื่องมันก็เป็นแบบนี้นี่แหละเจ้าค่ะ เจ้าแม่ต้องช่วยหนูนะคะ
แค่ผู้ชายธรรมดาธรรมดา ทำไมแม่จะทำให้ไม่ได้ ว่าแต่หนูอะมีอะไรมาถวายแม่ล่ะ
ของสวยงามที่หนูพอจะหาได้ก็มีประมาณนี้นี่แหละเจ้าค่ะ เจ้าแม่ช่วยลูกสาวตัวเล็กๆให้สมหวังเรื่องความรักด้วยนะเจ้าค่ะ
ได้3 วัน 7 วันไม่เกินนี้
เจ้าแม่
คนนี้เหรออาม ตัวจริงก็เหมือนในรูปอยู่นะ
อามเหรอ ไม่น่าจะใช่คนนี้นะ เฮ้ย แกมาทำไมเนี่ย ไม่ไปเฝ้าต้นไม้เหรอ
แล้วแกมาทำอะไรที่นี่ล่ะปล่อยต้นไม้ให้ร่วงแบบนั้นได้ไง
เดี๋ยวสิ
แกจะมาจับเขาทำไม คนเนี้ยมีคนมาขอกับฉันแล้ว
คนนี้ก็มีคนมาขอกับฉันเหมือนกัน
แกจะไม่ยอมใช่ปะ
แกกล้ากับฉันเหรอ
งั้นเอางี้ลองมาดูกันว่าใครจะทำให้ลูกสาวสมหวังก่อน คนนั้นน่ะก็จะได้ตำแหน่งเทพแห่งความรักไป
ได้ดิ เหม็นขี้หน้ามานานแล้วเหมือนกัน ให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลย
อ้าวอามาซื้อกาแฟเหมือนกันเหรอ
ใช่ อ่า
อุ้มไง
อ๋อ อุ้ม เราจำหน้าคนได้อะจำชื่อไม่ค่อยได้
ไม่เป็นไร
อเมริกาโน่ส้มยูสุ
พี่คะ เอาอเมริกาโน่ส้มยูสุค่ะ
เฮ้ย รู้ได้ไงอะว่าเราชอบกาแฟส้มยูสุ
เดาเอาอ่ะ ถูกใช่ปะ
อืม
เครื่องทำกาแฟพังนะคะ ทำไงเนี่ยคะ
เออแอม
อุ้มค่ะ
อุ้ม ไม่น่าทันแล้วแหละเดี๋ยวไปชงกาแฟเองที่ออฟฟิศดีกว่าไปก่อนนะ ไป มาเช้าจัง
พึ่งจ้ะ
โทษทีจำชื่อคนไม่ค่อยได้อะ
กินกาแฟไหมเดี๋ยวทำให้
ไม่คิดว่าเธอจะทำอะไรแบบนี้เป็นเหมือนกันนะเนี่ย
มันเป็นอะไรที่ชอบอ่ะ ก็เลยอยากทำอะไรที่ชอบให้กับคนที่ใช่ นี่จ้า
ขอบคุณนะ
ท่านเทพบัวทองนี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยอ่ะ
เจ้าแม่จ้ะ รอบนี้ฉันชินละ
ฉันของานนี้ด่วนนะอาม ให้เสร็จภายในวันนี้
เอ่อ ครับ
ฉันรู้ว่ามันเย็นแล้ว แต่ฉันจะจ่ายโอทีนะ ขอแค่งานเสร็จก็พอ
โถโถโถ หนุ่มน้อยของฉัน นั่งทำงานอยู่คนเดียว แล้ว ลูกสาวฉันหายไปไหนเนี่ย
อ้าว
มาพอดี
ยังไม่กลับอีกเหรอ
อืมงานด่วนอ่ะยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ ให้อยู่เป็นเพื่อนเปล่า
อ๋อไม่เป็นไรแพลวกลับไปก่อนเลย
ชื่อพึ่ง
อ๋ออืมพึ่ง
เออ พึ่งก็ยังทำงานไม่เสร็จเลย งั้นเราอยู่เป็นเพื่อนแล้วกันนะ
ต้องแบบนี้สิจ้าลูกสาวแม่ โอ๊ยเครื่องนี้ไงจ๊ะที่หนูซื้อให้แม่อ่ะเดี๋ยวขอรับสายแป๊บนึงนะ ฮะ ส่งของเหรอคะ เอาวางไว้ใต้ต้นไม้เลยจ้ะ ฮะ ปักหมุดผิดโอเคค่ะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแม่ขอไปเคลียร์ก่อนนะที่เหลือหนูจัดการเองนะลูกอย่าให้พลาดล่ะ
นางบัวทองร้ายนักนะต้องเจอฉันซ้อมแผนให้หน่อย
ขอบใจมากนะผิงที่อยู่เป็น อ้าว
เบิกตัวลูกสาวอุ้ม
เอ้าอามมันไม่กลับบ้านอีกเหรอ
อ๋อยังอ่ะแล้วอิ่มยังไม่กลับบ้านเหรอ
อุ้มจ้ะอุ้ม พอดีว่าฉันเพิ่งเสร็จงานอ่ะ
อุ้มอุ้ม <laughs> คืองานเรายังไม่เสร็จอืม
โห นี่จะข้ามวันแล้วนะเนี่ย ไหนขอดูหน่อยว่าอามติดตรงไหน
อ๋อ <coughs> เนี่ย
อืม งั้นให้อุ้มช่วยนะ ข้อมูลตรงนี้ต้องเอาไว้อีกแผนกนึงนะ ส่วนอันนี้ก็ วางไว้ตรงนี้ได้เลย
โอเค เฮ้ย เสร็จสักที ขอบคุณเธอมากเลยนะถ้าไม่ได้เธออยู่ช่วยอ่ะไม่รู้ว่างานจะเสร็จเมื่อไหร่
อืม ไม่เป็นไรหรอกเราเต็มใจช่วย งั้นกลับกันเลยไหม
อืม เธอตื่นได้แล้วเขาจะกลับบ้านกันแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ ไปได้ไงวะเนี่ย
รอบนี้ฉันชนะ
โอ้ยอีกแล้วเหรอ ขอบคุณนะสาย
ไม่เป็นไร
แล้วคนนี้มาจากไหนวะ
นั่นน่ะสิ หลุดโผสุดๆ
พลอยอาย มาเช้าจัง นี่แฟนเรานะ ชื่อทรายเพิ่งคบกันเลย
ทรายนะคะ อยู่แผนกจัดซื้อ เราไม่ค่อยได้เจอกันใช่ไหม
ค่ะ ไม่เคยเห็นเลย
เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ
งั้นทรายกลับแผนกก่อนนะ ไว้เจอกันค่ะ
เขามีแฟนแล้วเราก็ต้องทำใจอะเนาะ
อืมเศร้าอ่ะ
นี่สินะ ที่เขาเรียกว่าพรหมลิขิตอะ ลูกสาวแม่สองคนก็เลยนกไปเลย
นั่นสิมูที่ไหนก็ไม่เท่าเขารักกัน
นี่ถ้าเราไปขอพรเรื่องเงินเดือนอะเราจะรวยไหม
ฉันว่าบางทีนะ อาจจะดีกว่าขอพรเรื่องผู้ชายอ่ะ
นี่บัวเงิน แบบเนี้ยก็ไม่รู้ว่าสิว่าใครจะเก่งกว่ากัน
บัวทอง ใจแกเนี่ยจะไม่ยอมแพ้เลยใช่ไหม
ใช่สิ